กิน กินกินใส่เอาไปใส่เบิดล่ะ ปิ๊บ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 มามามาเฝ้ากินเฝ้าไง เออ มันจะได้ ลาบเร็วๆ
พ่อใหญ่เด็ด พ่อใหญ่เด็ด หัว หูตึงบ่คนเอิ้นบ่ได้ยินบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้หูตึง อยู่เพี่ เป็นยังล่ะ
โอ้ย มันอ้อมเป็ดอ้อมคนเดี๋ยวนี้อ้อมหมาเดี๋ยวนี้ โอ้ย ว่าสิมาเบิ่งเป็ดนำ มีเป็ดบ่
ก็มีแล้ว คอกเป็ดได้นี่มันคอกหมาได้นี่
ว้า ถามไม่ดี ตอบกวนนะพ่อใหญ่เด็ด
บ่ได้กวน ก็บอกอีหลีได้ล่ะ เจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระอีหยังคือได้ถามหาเป็ด
โอ้ย ข่อยสีเขาขึ้นเล่า ก็เลยสิหาเป็ดไปเลี้ยงปูเลี้ยงคนนั่นดอกว่า มีบ่ล่ะเป็ด
ก็มีตัวนอเป็ด อึดอยากยังทราบลาบอยู่พุ่นเจ้าจักตัวล่ะ
ข่อยจะยักโตยนะ ข่อยหลับแซ่บๆเผ็ดๆ
โอ้ยเนาะเจ้า
จักบาทนี่นะ
เจ้าจะกินเผ็ดหลายห่วงแน่สุขภาพเจ้าของนั่น ใส่ ท้อง กระเพาะขาดเบิดเด้อ บ่เห็นข่อยนี่จนได้ผ้าพุ่น
เอา
ก็ย้อนอันเดียวนี่ล่ะ กินเผ็ดๆรสจัดๆนี่ล่ะ
คนมัน ก็ข่อยมักเนาะ เฮ็ดได้ซั่นน่ะ
เรายาปลาปิ้งนั่น ก็งดแน่พะเพาลงแน่ไปงานไหนเห็นแต่เจ้าเมาก่อนหมู่
ว้าย ข่อยมาซื้อเป็ด บ่แม่นให้เจ้ามาเทศให้ข่อยได้เด้อพ่อใหญ่เด็ด โอ้ จะแม่นเทศเป็นปั่นเป็ดเทพเนาะเจ้าเนาะ
ก็เป็นห่วงสุขภาพเจ้าล่ะหูจักซื้อมากินแน่ เอ็มทูของบุญมาพระดวงหัน
เออเนาะ เออ พ่อใหญ่ดิด จะมีเป็ดแม่บ่ล่ะ
เรียกเอาเลยเป็ดแม่เบิด
กระสันเอาเป็ดผู้
เอา มาหลายใจแท้คน เป็ดผู้บ่มี
เอา ก็ค่อยได้เป็ดแม่เนาะ
ก็เรียกเอาเลยนะ เป็ดแม่เบิด
เป็ดแม่เบิด
เออ
กระสันเอาเป็ดผู้
เฮ้ย เป็ดผู้บ่มีพ่อใหญ่ฮานี่สอกท้องเด้ล่ะ
ว้าย
จะเป็นว่าบ่หูเลี้ยงเนาะ เป็ดผู้บ่มี อยู่ในคอกหั่นน่ะ เป็ดแม่เบิด
ว้า เป็ดแม่เบิด
เออ
ว้าย กระทั่งก็บ่เอาดอก
เอา อีหยังวะ มาถามหาเป็ดแม่ เป็ดแม่ก็เต็มคอกอยู่ เฮาว่าเป็ดผู้บ่มีเฮาก็ว่าเป็ดแม่ เบิด ก็มีแต่เป็ดแม่
อิหยังวะ เป็ดแม่เบิด เป็ดผู้บ่มี มันเลี้ยงเป็ดกระเทยบ่
เอา ก็ยังว่าเป็ดแม่เบิดเป็ดแม่เบิด เป็ดแม่เต็มคอกอยู่ ตาแตกมามื่นบ่ ที่บ้านไหม